กูรูการเมืองส่อง4แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ใครมีภาษีมากกว่ากัน นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย และอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าเศรษฐาลุงป้อมอนุทิน และพีรพันธ์ใครมีภาษีที่ดีกว่ากัน ในกรณีที่นายพิธาไม่ผ่านความเห็นชอบในการโหวตครั้งที่2ก็ดี หรือในกรณีมีผู้เสนอชื่อแคนดิเดตอื่นเข้าแข่งขันก็ดีกำลังเป็นที่สนใจว่าใครมีโอกาสมากกว่าเพื่อนนายเศรษฐาจากเพื่อไทยจะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรแต่อาจไม่ได้รับความเห็นชอบเป็นนายกเพราะคะแนนไม่ถึง 376 เว้นแต่พรรคเพื่อไทยจะตกลงให้พรรคพลังประชารัฐหรือภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลนายเศรษฐาก็จะได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีลุงป้อมมีโอกาสได้รับความเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงถึง 376 มากที่สุดแต่อาจเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่อาจถูกอภิปรายขับไล่หลังครม.เข้าถวายสัตย์เว้นแต่จะดึงพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมรัฐบาลได้สำเร็จการแต่งตั้งให้ผู้กองธรรมนัสเป็นประธานวิปเมื่อ2วันก่อนเนื้อหาที่แท้จริงคือเป็นผู้จัดการในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นจังหวะก้าวที่แหลมคมทั้งที่ก่อนนี้จะเปิดเกมนี้หลังโหวตนายพิธาไม่ผ่านแล้วเพราะนี่คือการเปิดหน้าบอกเพื่อไทยว่าคณะผู้เคยแบกเสลี่ยงจะไม่ยอมให้ท่านขุนนั่งเสลี่ยงเอาตีนเหยียบหัวอีกต่อไปซึ่งเป็นท่าทีที่ไม่เคยแสดงชัดเจนเหมือนครั้งนี้นายอนุทินไม่มีโอกาสได้รับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรและไม่มีโอกาสได้คะแนนเสียงเกิน 376 แม้บางกระแสจะอ้างว่ามีข้อมูลใหม่ก็ตามนายพีรพันธ์ไม่มีโอกาสที่จะได้เสียงเกิน 376 เป็นนายกรัฐมนตรีและไม่มีโอกาสได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเว้นแต่จะดึงพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมรัฐบาลแต่เป็นไปได้ยากมากๆข่าวเรื่องข้อมูลใหม่ว่านายพีรพันธ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นไม่ใช่ข้อมูลใหม่ชั้นที่1แต่เป็นข้อมูลใหม่ชั้นที่3ซึ่งเป็นระดับเดียวกันกับข้อมูลใหม่ที่คุณทักษิณและลุงป้อมได้รับจึงนำมาประกอบการประเมินสถานการณ์ไม่ได้พิเคราะห์ดูการโคจรของดาวเดือนในอากาศแล้วไม่มีทางที่จะมีข้อมูลใหม่เกิดขึ้นอย่าได้หลงเชื่อผู้โกหกพกลงเป็นอันขาด